How to ปักตะกร้าใน Shopee ไม่มีผู้ติดตามก็ขายได้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปักตะกร้าในบ้านส้มของเรานะครับ ใครที่กำลังสงสัยเอ๊ะเขาทำยังไงเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูนะครับคร่าวๆนะเพื่อนๆใครที่อยากทำนายหน้าเพิ่มเติมวันนี้หลายๆคนเชื่อว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาช่องทางที่จะทำรายได้เพิ่มอีกหลายๆช่องทางวันนี้บ้านส้มก็สามารถติดตะกร้าได้เหมือนกับพี่ติ๊กเหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่รู้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันตอน สิบโมงครึ่งใครว่างก็แวะเข้ามาอ่ะมาเริ่มต้นกัน อันนี้คือตัวอย่างที่บ้านส้มนะครับที่ผมเองเนี่ยเอาสินค้าจาก TikTok เนี่ยไปลงนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยร้านค้าบางร้านค้าเนี่ยใน TikTok กับในบ้านส้มเนี่ยก็เหมือนกันเลยเห็นไหมครับผู้ติดตามไม่มีเลยแต่ติดตะกร้าได้อ่าทำยังไงไปดูกันอันดับแรกเราจะต้องสมัครการเป็นนายหน้า Affiliate ของตัวพี่ส้มก่อนไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถติดตะกร้าได้นะครับวิธีการสมัครใครสมัครไม่เป็นให้เข้าไปที่ช่อง TikTok ของผมนะครับแล้วก็ไปดูวิดีโออันที่สองนะที่เขียนเรื่องของวิธีการสมัครก็ดูตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสมัครส่วนใครที่อยากทำนายหน้าของบ้านส้มเป็นไม่ว่าจะเป็นการติดตะกร้าการเลือกสินค้าการใส่แฮชแท็กการตัดต่อนะครับหรือว่าการขึ้นไลฟ์สดนะครับของการเป็นนายหน้าเนี่ยก็ฝากคอร์สเรียนนะครับการเป็นนายหน้า Affiliate ของบ้านส้มนะครับเป็นคอร์สมัดรวมนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เรียนแบบไม่มีขีดจำกัดไม่หมดอายุนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลได้ในไลฟ์สดตอน สิบโมงครึ่งของทุกวันนะครับเพื่อนๆอ่ะหรือใครสนใจก็ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลย ต่อมาพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับเราจะสามารถที่จะโพสต์ได้ทีนี้เราจะโพสต์ยังไงให้เราเข้ามาที่บ้านส้มแบบนี้แล้วเพื่อนๆจะเห็นคำว่าวิดีโอไหมครับตรงนี้ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครับเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเลือกปักตะกร้าได้สองจุดจุดที่หนึ่งก็คือจากตรงนี้นะที่ผมชี้นะครับกับอีกจุดหนึ่งก็คือที่หน้าโปรไฟล์เราก็อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่หน้าโปรไฟล์ของช่องเรานั่นเองก็คลิกเข้าไปพอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราเลือกคลิปวิดีโอนะครับเราก็เลือกคลิปวิดีโอมาเราก็จะได้วิดีโอมาแบบนี้ก็จะมีให้เราปรับแต่งข้อมูลต่างๆใส่ emotion ใส่อีโมจิใส่ข้อความเพิ่มเติมนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเอาคลิปจาก TikTok นี่แหละไปลงแต่ต้องระวังเรื่องของราคานะครับเพราะว่าสินค้าในบ้านส้มเนี่ยราคาค่อนข้างจะถูกกว่าในพี่ติ๊กของเราเนาะนะอ่ะเสร็จแล้วพอเราทำเสร็จทุกอย่างแล้วก็ให้เราคลิกตรงคำว่าถัดไปได้เลยนะครับตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่ข้อความนะครับปรับแต่งข้อความปกหลังอะไรต่างๆได้แล้วก็ให้เราสามารถแนบลิงก์ได้แล้วก็เลือกติดลิงก์ตรงนี้ก็เราคลิกเข้าไปนะครับคลิกตรงลิงก์นี้นะนะครับเข้าไปพอเราเลือกสินค้าแล้วเห็นไหมครับก็จะมีลิงก์แบบนี้พอได้ลิงก์แบบนี้มาเสร็จเราก็กดโพสต์ไปได้เลย พอกดโพสต์ไปแล้วเนี่ยสินค้าก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ ก็จะสามารถคลิกซื้อต่างๆได้ เราสามารถแชร์ลงแชร์ลิงก์ต่างๆ ไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีหน้าโปรไฟล์ ทีนี้พอเราแชร์เสร็จเราก็สามารถคลิกที่รูปตัวเราได้นะครับ อ่ะคลิกที่รูปตัวเราตรงนี้เนาะ ระบบก็จะพาเราเข้ามาหน้าโปรไฟล์หลักแบบนี้อ่ะอันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วน เทคนิคต่างๆเนี่ยก็ฝากอยู่ในคอร์สเรียนนะครับ ใครสนใจอยากทำนายหน้าบ้านส้มเพิ่ม ทีนี้หลายๆคนถามว่าแล้วเรามันจะขายได้เหรอ อยู่ที่เราทำถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอมันก็มียอดขายครับ อันนี้ก็เป็นยอดขายของบ้านส้มนะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้เยอะนะครับเพื่อนๆแต่มันก็มีมาเรื่อยๆเห็นไหมรายได้ก็จะมีมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เราแล้วนะครับ ว่าเราจะลงมือทำไหม แล้วก็เขาก็จะมีโปรโมชั่นอื่นๆเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกเล่น เราก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าที่จะเข้ามาแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากทำเป็นนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาด้วยก็ฝากแล้วกันผมมีคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นพี่ส้ม ไม่ว่าจะเป็นพี่ฟ้า พี่เขียว พี่เหลือง พี่แดง ทุกๆ แพลตฟอร์มจะสามารถทำนายหน้าได้หมด ซึ่งผมสาเอาไปรวบรวมเอาไว้ในคอร์สเรียนหมดแล้วนะครับ คอร์สเรียนเป็นมัดรวมนะครับ ซื้อครั้งเดียวในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจก็ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ทักลิงก์แล้วกดแชททักสอบถามเลย ไม่ต้อง add ไปแล้วก็ไม่คุยอะไรนะครับ ทักเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าอยากทำเป็นอยากจับจองพื้นที่การตลาดออนไลน์ก่อนใครก็ต้องรีบเรียนรู้ครับเพื่อนๆอ่ะ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาฝากให้อีก